สวัสดีค่ะ ในนามของสมาชิกของกลุ่มเครื่องแกงสุดยอดตาปานบานาเฮนะคะ ก็เครื่องแกงตาปานของบานาเฮนะคะ มีผลิตกันก็มีเครื่องแกงส้มแล้วก็เครื่องแกงพริก
ค่ะ สวัสดีค่ะ คือเป็นตัวแทนของหมู่หนึ่งตำบลนาเร่งบ้านนาเหนะคะ คือวันนี้จะมาสาธิตทำหมูแพะนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสวรรณีเป็ดเกลี้ยงค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่มชาบูสมุนไพรบ้านไหนนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายสุนทรพลินครับ อยู่หมู่หนึ่งตำบลนาเร่งครับ ประธานกลุ่มเลี้ยงผึ้งบ้านไหนครับ
สวัสดีค่ะดิฉันปาปรังมูซิกานามสกุลเดิมโอทองคำอยู่หมู่หนึ่งบ้านไหนสามารถสาธิตเรื่องทำมันลูกกระทิงทำมันไว้ใส่บาดเปล่ใส่เปล่คันน้ำโลนลวกไข่ไม้ใส่เครื่องดำไม่พร้อมเลยห้ามเลือดกัน